สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ตั้งพรรคใหม่ไม่กู้เพื่อไทย พี่ใหญ่ไทยรักไทยลงมือเอง จตุพรส่งซิก อีก หนึ่งถึงสอง เดือนม็อบไร้แกนนำลุกฮือ เอาไม่อยู่แรงกว่าพฤษภาทมิฬ ขณะที่นักการเมืองในพรรคพลังประชารัฐกำลังอลหม่านกับเกมยึดพรรคของคนกันเอง ใช้ชัยชนะในการเลือกตั้ง ผนึกกับเหล่าทัพ บริหารประเทศด้วยรัฐราชการครบหนึ่งปี ฝ่ามรสุมเศรษฐกิจขาลงอย่างต่อเนื่อง เคราะห์ซ้ำกรรมเก่าตามหลอน ต้องเผชิญหน้ากับปัจจัยใหม่ที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อมหันตภัยโควิด สิบเก้า เข้าโจมตีต่อเนื่อง ห้า เดือนเต็มข่าวปรับโครงสร้างพรรค ปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ตีคู่ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน จุดเปลี่ยนสำคัญจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นช่วงที่มีการประชุมกรรมการวิสามัญพรรค ครบรอบหนึ่งปีของรัฐบาล ยี่สิบ พรรคทิศทางที่จะเป็นไปได้มีแค่สองทางคือ หนึ่ง ทีมสมคิดถอยทั้งยวง อ้างเหตุเกษียณตามกำหนด กับ สอง ทีมบิ๊กป้อมขึ้นผงาดและแชร์อำนาจให้กลุ่มสามมิตร ลูกข่ายสมคิดที่เหลือในพรรคจะเป็นแค่ทีมหางเครื่อง ทั้งในพรรคและในคณะรัฐมนตรี ขณะที่ปัญหาเศรษฐกิจขาลงดิ่งหนักติดลบระดับเลขสองหลักในช่วงครึ่งหลังของปี ปะทะกับปัญหาการแย่งอำนาจในคณะรัฐมนตรี จะทำให้เกิดความเสื่อมในระดับทวีคูณ เป็นจังหวะที่นักการเมืองขาใหญ่ เก๋าเกม ทีมอดีตพรรคไทยรักไทยมองเห็นจุดอ่อน และวางแผนซุ่มโจมตี ช่วงที่รัฐบาลชุลมุนประกาศ คลายล็อกดาวน์เฟสสอง คนการเมืองระดับขุนพลทักษิณกลุ่มหนึ่ง มาตามนัดที่เซฟเฮาส์บนอาคารย่านถนนวิภาวดีประเมินสถานการณ์การเมืองเศรษฐกิจ วางยุทธศาสตร์ใหม่ เปิดความหวังให้กับสังคมการเมือง ภายใต้ความแตกร้าวไม่ลงรอยของทีมหลักในพรรคเพื่อไทย ยากที่จะไปต่อ ทั้งในระดับเลือกตั้งท้องถิ่น และระดับชาติ เมื่อทีมเจ้าแม่เมืองหลวง ดื้อแพ่งเดินสายเปิดอีเวนต์ โชว์ภาพขยันลงพื้นที่ทำคะแนน กับลูกน้องคู่ใจไม่กี่คน ส่วนทีมหัวหน้าพรรคก็นิ่ง ไม่ขยับ ไร้ทิศทางและเป้าหมายทางการเมือง ทั้งในเกมในสภาผู้แทน และเกมเข้าถึงมวลชน จึงสุกงอมเพียงพอที่จะขึ้นเค้าโครงกลุ่มพลังใหม่ ที่วางเป้าหมายยกระดับเป็นพรรคการเมืองใหม่อีกครั้ง เขาโครงกลุ่มและพรรคการเมืองใหม่ตั้งตนจากคณะบุคคลที่สามารถสร้างญัตติสาธารณะเปิดประเด็นที่สั่นสะเทือนสังคมดึงกระแสให้เกิดศูนย์รวมจุดร่วมใหม่ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นทางเลือกใหม่อย่างแท้จริงด้วยนวัตกรรมการเมืองแบบใหม่ภายใต้ประสบการณ์บทเรียนของนักตั้งพรรคมาแล้วไม่น้อยกว่า สี่ถึงห้า พรรคคราวนี้ทุกคนเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าต้องเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วฉวยจังหวะที่รัฐบาลเสื่อมทรุดอย่างถึงที่สุดทั้งในเกมชิงอำนาจและผลงานการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ระเนระนาดสถานการณ์หลังจากคนคลายล็อกจากความกลัวโควิดกลายสภาพเป็นความหิวกระหายส่งผลให้ดีกรีการเมืองในและนอกสภาร้อนแรงขึ้นจะเป็นจังหวะที่คณะบุคคลกลุ่มนี้จะเสิร์ฟชุดความคิดทางการเมืองใหม่ให้ถูกที่ถูกเวลา คณะบุคคลที่ขึ้นรถไฟขบวนใหม่คัดกรองทีมทำงานติ๊งแตงร่วมกับแกนนำพี่ใหญ่ไทยรักไทยกระนั้นอาจมีขาใหญ่ชื่อดังหลายคนในอดีตไทยรักไทยหลุดขบวนความเคลื่อนไหวในครั้งสำคัญนี้ใครจะได้ไปต่อการชุมนุมครั้งหน้าจะชัดเจนยิ่งขึ้น ด้านนายจตุพรพรหมพันธุ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช Facebook Live ส่วนตัวในรายการ Peace Talk ตอนหนึ่งว่าเหตุการณ์พฤษภาหนึ่งห้าสามห้าความตายของประชาชนส่วนใหญ่เกิดขึ้นในวันนี้เนื่องจากฝ่ายปราบปรามเชื่อว่าถ้าจับแกนนำได้แล้วเมื่อการชุมนุมไร้แกนนำก็จะยุติแต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะการชุมนุมไร้แกนนำได้นำไปสู่การล้อมปราบในคืนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนมีคนตายสูญหายร่วม แปดสิบ ชีวิตบาดเจ็บกว่า หกพัน คน ส่วนกรณีคณะก้าวหน้ายิงแสงเลเซอร์ตามหาความจริงนั้นตนอยู่ในจุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จึงต้องลุกขึ้นมาอธิบายเหตุการณ์หากอธิบายไม่ระมัดระวังแล้วย่อมเกิดความย่อยยับอีกเช่นเคยเพราะความจริงจะเป็นเช่นไรนั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องย่อมรู้ดีหมดแต่เป็นความจริงที่คนพูดความจริงต้องกลายเป็นคนผิดเสมอ ในคืนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชพาสวซึ่งรับภารกิจจากนายประสบสุขบุญเดชประธานวุฒิสภาว่าจะใช้วุฒิสภาเป็นสถานที่ยุติความตายความขัดแย้งหนนี้พลเอกเลิศรัตน์เคยระบุว่าแกนนำนปช ยอมรับยุติการชุมนุมเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและขณะร่วมแถลงข่าวกับแกนนำนปชนั้นแต่สอช กลับสั่งเคลื่อนกำลังทุกทิศทางมาที่แยกราชประสงค์ดังนั้นสะท้อนได้ว่าการต่อสู้ทางการเมืองไม่สามารถต่อสู้กับการใช้กำลังทหารทุกรูปแบบและนำอาวุธสงครามทุกรูปแบบสไนเปอร์ขนมาปราบผู้ชุมนุมซึ่งต้องการมาถึงเวทีราชประสงค์อยู่ดีเรารู้ชะตากรรมว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นและเราไม่สามารถยับยั้งการปราบนี้ได้ถัดมาในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต้องประกาศยุติชุมนุมและตกลงให้ประชาชนเดินทางกลับทางถนนพระรามหนึ่งผ่านสยามพารากอนนั้นไม่ได้เป็นไปตามสัญญาคนจึงไปตายกันที่วัดปทุมวนารามเหตุการณ์พฤษภา สองห้าห้าสาม เป็นความตายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นคนไม่จงรักภักดีเป็นพวกเผาบ้านเผาเมืองทั้งที่ทุกศพตายก่อนไฟไหม้ทั้งสิ้นยกเว้นหกศพวัดปทุมที่ตายพร้อมไฟไหม้ตลอดเวลาเราทวงความยุติธรรมให้กับคนตายซึ่งสู้ไม่ได้เลยบรรดาสารพัดโฆษกออกมายกตัวอย่างนั้นเอาเถอะท่านเป็นฝ่ายชนะผมเป็นฝ่ายตายเป็นฝ่ายติดคุกดีไม่อธิบายว่าพวกผมตายกันเองตามวาทกรรมฆ่ากันเองแต่พวกผมรักกันมากหกศพวัดปทุมถ้าได้ไปดูสำนวนพลิกศพแล้วจะรู้ว่าแต่ละศพเขาตายให้กันศพหนึ่งตายศพที่สองไปช่วยศพที่หนึ่งศพที่สามไปช่วยศพที่สองศพที่สี่ไปช่วยศพที่สามศพที่ห้าไปช่วยศพที่สี่และศพที่หกไปช่วยศพที่ห้านั่นหรือครับฆ่ากันเองเหตุการณ์ทั้งปวงพ่อแม่วีรชนอยู่ท่ามกลางความเจ็บปวดแกนนำต่อสู้ทำหน้าที่เยียวยาประคับประคองหัวใจและต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลเมื่อมีการพูดแต่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นแต่ถามจริงเชื่อแบบนี้หรือความตายร่วมหนึ่งร้อยศพเขาตายจากอะไรและหกศพวัดปทุมชันสูตรแล้วไม่มีเขม่าวดินปืนตนพูดความจริงมาตลอดจนต้องเข้าคุกและยิ่งตามหาความจริงยิ่งเจ็บปวดเพราะฝ่ายตายเป็นฝ่ายผิดด้วยเหตุนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคมจึงเป็นรอยต่อประวัติศาสตร์ที่สำคัญและการยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นรอยต่อจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดังนั้นวันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคมจึงมีหลายเรื่องและเรามองเหตุการณ์ในวันนี้มีหลายเรื่องโดยนำเสนอความเดือดร้อนของประชาชนอย่างครบถ้วนถ้าคนมีอำนาจไม่เชื่อก็สุดแท้แต่เพราะคุณมีอำนาจตนมีหน้าที่พูดส่วนอำนาจอยู่ที่คุณถามว่าต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินหรือไม่ผมไม่มีอะไรต้องวิตกคุณจะใช้พรกฉุกเฉินเป็นชาติก็ช่างหัวคุณเรื่องเยียวยาไม่ครบคุณรับผิดชอบอยู่แล้วผมไม่ได้รับผิดชอบเราได้แสดงความเป็นห่วงในฐานะคนไทยและผมไม่เห็นช่องทางว่าประเทศจะเป็นอย่างไรดังนั้นจะใช้อีกเป็นชาติก็เรื่องของคุณยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็ไม่จบเมื่อใช้รัฐธรรมนูญเดิมไม่แก้ไข นายจตุพรย้ำว่าการยกเลิกพรกฉุกเฉินเป็นการเริ่มต้นของการพลิกฟื้นเพราะสถานการณ์โลกไม่ได้เอื้ออะไรเลยแล้วในประเทศลำบากเราจะอยู่กันอย่างไรเพราะไม่ได้คิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราวันนี้ถ้ามีความเชื่อว่าจำเป็นต้องรักษาพรกฉุกเฉินคุณเอาไปเลยอย่ายกเลิกเพราะเรียกร้องมีการยกเลิกไม่ฟังก็ยุส่งเลยอย่ายกเลิกอยู่ไปกอดพรกฉุกเฉินไว้หากยังไม่เข้าใจความอดอยากของประชาชนก็ช่วยไม่ได้ตนเคยบอกว่าม็อบที่น่ากลัวคือม็อบไร้แกนนำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เราไม่มีปัญหาทางเศรษฐกิจแต่ปีนี้อีกเดือนสองเดือนก็รู้ชะตากันแล้วว่าอะไรรออยู่และจะเอาไม่อยู่ที่นำเสนอทั้งหมดไม่ได้เสนอเพื่อล้มถ้าต้องการให้ล้มต้องนั่งรออย่างไรก็มาถึงแต่ที่ต้องนำเสนอเพราะไม่ต้องการให้ใครต้องบาดเจ็บล้มตายกันอีกและผมไม่ต้องการให้พฤษภาทมิฬรอบสองเกิดขึ้นมาอีกเพราะผมรู้ว่ามันจะแรงกว่ารอบที่หนึ่งเพราะรอบที่หนึ่งไม่มีปัญหาเศรษฐกิจแต่รอบนี้มาพร้อมปัญหาเศรษฐกิจปากท้องรวมทั้งกล่าวว่าเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคมตนบอกที่อนุสาวรีย์วีรชนเดือนพฤษภาภาวนาในใจว่าอย่าให้เกิดขึ้นมาอีกเพราะในใจรู้ว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้อย่างไรก็หนีไม่พ้นและจะหนักที่สุดตั้งแต่ประเทศนี้เคยมีมาเพราะความลำบากแก้ไม่ได้ที่นำเสนอเพราะไม่ต้องการให้ประเทศเข้าสู่กับดักเหมือนเดิมคิดไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ถือว่าพูดมาแล้วหลายครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจและแนวหน้าอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ